อยากกินแกงไข่ผำค่ะ ได้ไข่ผำมากค่ะก็จะแกงสู่ยายกินนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวพริกใส่โคกค่ะฝานตะไคร้ลงไปค่ะ
แกงไข่ผำค่ะเดี๋ยวเราพริกใส่ครกกันนะคะ
แล้วก็ตามด้วยข่านะคะ
พริกใส่ครก
เป็นเครื่องแกงค่ะ
พริกใส่ครกนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นด้วยข่านะคะลงไปค่ะ ตำเข้ากันเลย นี่ค่ะ
ต้มน้ำไว้ค่ะเอาใบมะกรูดไปใส่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปใส่หม้อไว้
แล้วก็เกลือไปใส่ในหม้อค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ไปต้มค่ะ
หลังจากนั้นก็ตำเครื่องให้แหลกค่ะ
หลังจากนั้นก็ตำค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปใส่หม้อ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า จักหน่อยแล้วก็ทิ้งไว้จนเดือดจ้า
แต่เด็ด เออ
เอากับผักชีนะคะ แล้วก็ผักอีตูลาวไปล้างค่ะ
ใบเอาไปล้างก่อน
แล้วก็ส้มใบติ๋วนะคะ
แล้วไปใส่ เนี่ย
เพื่อให้ออกรสเปรี้ยวนะคะ
มันไปติว
แล้วก็มาหั่นไว้จ้า
ไปตัวเล่า ทุ่มหนึ่งค่ะ เด็ดเข้ากันแล้วจ้า นี่เด็ด
เทไข่ผำลงไปในถ้วยนะคะ เตรียมเอาไปต้มจ้า อืม ได้กลิ่น หม้อเดือดได้ที่ละค่ะหลังจากนั้นก็ไข่ผำลงไปนะคะ
อันนี้หม้อเดือดแล้วนะคะแล้วก็คนค่ะไปนะคะ นี่น้ำปลานิดนึงค่ะน้ำปลา
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า แล้วก็ตามด้วยผงชูรส รอเดือดจักหน่อยเทผักลงไปเป็นอันเสร็จนะคะ
ใส่หลายกับแซ่บ
เรียบร้อยหอมน่าทานจริงๆนะคะ
หลังจากนั้นก็เอาผักใส่
มันเลิศแท้แกงไข่ผำสุดยอด
ผักที่ เรียบร้อยเป็นอันจบ